สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เบื้องลึกประชาธิปัตย์อยู่มาได้จนป่านนี้ เป็นพรรคล่มรัฐบาล ดีกว่าเป็นพรรคจมไปกับรัฐบาล พรรคที่หล่อในเกมการเมืองที่สุดในศตวรรษนี้ ต้องยกให้ประชาธิปัตย์เป็นแกนนำรัฐบาล ก็สไตล์หนึ่ง เป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็อีกสไตล์หนึ่ง พรรคบวชใหม่ทั้งหลายควรศึกษาลีลาพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะหลวงตาแก่วัด เป็นแนวทางไว้สองกรณี การเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร เอาตัวรอดก่อนเป็นยอดการเมือง สองวิชาตัวเบานั้นทำให้ประชาธิปัตย์อยู่มาได้จนป่านนี้เป็นรัฐบาล หกถึงเจ็ด ครั้ง ร่วมรัฐบาลอีกหลายครั้งในรอบ แปดสิบ ปี ก็ด้วยพลิ้วที่สวยงามเช่นนี้ ที่คุยวันนี้ก็เพราะเห็นนายอันวาสาและสสปัตตานีของพรรคประชาธิปัตย์ทำหนังสือถึงกรรมการบริหารพรรคเมื่อวาน เจ็ด พฤษภาคม หกสี่ เรื่องขอเสนอพรรคถอนตัวเพื่อแก้ปัญหาของชาติเห็นไหม ประชาธิปัตย์หล่อเสมอในสถานการณ์การเมืองแบบนี้ เป็นพรรคล่มรัฐบาล ดีกว่าเป็นพรรคจมไปกับรัฐบาล นี่คือยุทธศาสตร์การเป็นพรรคร่วมของประชาธิปัตย์เขาละ ใครเป็นแฟนพรรคนี้จะเข้าใจ ตอนนี้รัฐบาลประยุทธ์กำลังถูกสงครามเก้าทัพรุมตี ทางด้านโควิดว่าหนัก มาเจอด้านธรรมนัสสมทบ ต้องบอกว่าศึกนี้หนักนักประชาธิปัตย์คิดสรตะอยู่ไปมีแต่ได้นิดหน่อยกับจมลง ประเมินแล้วรัฐบาลย่างเข้าปีที่สาม เมื่องบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านสภา การยุบสภามีโอกาสสูง เห็นได้จากพวกจมูกมดทางการเมือง เตรียมตัวเลือกตั้งกันแล้ว จึงฉวยโอกาสนี้โชว์สเต็ปเท่ ถอนตัวเพื่อชาติ แค่โชว์เท่นำร่องเท่านั้น ที่จะถอนตัวจริงๆยังหรอก เรียกว่าซ้อมบทเก่าๆเตรียมไว้กันลืม ที่เคยโชว์มาแล้วสมัยรัฐบาลป๋าพลเอกเปรมติณสูลานนท์และสมัยรัฐบาลพลเอกชาติชาย ยุคป๋าก็เป็นประชาธิปัตย์นี่แหละ นายวีระมุสิกพงศ์กับกลุ่มวาดะที่เรียกกลุ่มสิบมกราไม่แยกพรรคแต่แยกตัวไปร่วมฝ่ายค้านโหวตคว่ำพรบลิขสิทธิ์สุดท้ายป๋าต้องยุบสภาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ตอนร่วมรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหวัน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก็เหมือนกัน พอรัฐบาลรอแร่พรรครอดเป็นยอดการเมือง ประชาธิปัตย์ประกาศถอนตัวจากรัฐบาล ก็กลิ่นมันโชยมาแล้ว รุ่นห้าคณะพรรคพลเอกสุจินดาคราประยูร เขาจะปฏิวัติกัน รัฐบาลชาติชายก็ถูกปฏิวัติจริงๆ ประชาธิปัตย์อย่างที่นายอันวาสาและทำหนังสือให้พรรคพิจารณาถอนตัวจากรัฐบาล ก็มาในลีลาทำนองนั้น ตรงรัฐบาลป๋าเปรมต้องยุบสภา เหตุเพราะประชาธิปัตย์ตรงนี้มีเกร็ดน่าสนใจ ตอนนั้นผมก็อยู่ จำได้กว้างๆ ไปอ่านที่นายธนาพลอิ๋วสกุล บก.สำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกัน เขียนในเว็บ The วันโอวัน World หัวข้อ สามสิบ ปี การสิ้นสุดของระบอบเปรมาธิปไตย สอง ต่อ แปด ปี ห้า เดือน ของนายกรัฐมนตรี ทำให้ได้รายละเอียดและรู้ประเด็นลึกๆ ที่ไม่รู้มาก่อนเยอะเลย ขออนุญาตยกมาระลึกชาติ บางตอนแต่รัฐบาลเปรมห้าก็ดูจะไปไม่รอดตั้งแต่เริ่มต้น จากความแตกแยกภายในพรรคประชาธิปัตย์ในการประชุมพรรควันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จนมีการจัดตั้งกลุ่ม สิบ มกราที่ไม่ขึ้นตรงกับพรรคประชาธิปัตย์อีกต่อไป ส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลเปรมแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนไม่เพียงเท่านั้นยังมีข่าวสร้างความหวาดผวาให้พลเอกเปรมก็คือการที่ฝ่ายค้านแถลงว่าสามารถรวบรวมรายชื่อเพื่อเปิดอภิปรายคณะรัฐมนตรีทั้งคณะได้นับเป็นครั้งแรกภายใต้ระบอบเปรมาธิปไตยจึงเป็นที่มาของความพยายามทุกวิถีทางที่จะล้มอภิปรายไม่ไว้วางใจ ดังปรากฏในงานศึกษาของอดินันท์ พรหมพันจันทร์เรื่องการเมืองไทยในสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์พลเอกชวลิตยงใจยุทธเล่าให้ฟังถึงการล้มญัตติไม่ไว้วางใจพลเอกเปรมในช่วงรัฐบาลเปรมห้าซึ่งแสดงให้เห็นถึงการทำงานของกองทัพว่ามันติ๊กง่ายๆธรรมรักษ์พลเอกธรรมรักษ์อิสรางกูลณอยุธยาก็เป็นมือช่วยอีกทั้งพลเอกอภิชัยวารุณประภาได้เล่าถึงเบื้องหลังการล้มญัตติดังกล่าวว่าวันหนึ่งฝ่ายค้านยื่นญัตติจะเปิดอภิปรายนายกนายหรือพลเอกชวลิตยงใจยุทธรู้สึกไม่เอาป๋าไม่แฮปปี้อยู่ดีๆจะมาด่าป๋ากลางสภาแต่ถ้าจะให้เลิกล้มการอภิปรายไม่ไว้วางใจสสที่ลงชื่ออภิปรายจะต้องถอนชื่อออกสิบห้าคนจึงต้องมีการล็อบบี้ให้ถอนชื่อเริ่มแรกได้สสของเสี่ยเล้งนายเจริญพัฒน์ดำรงจิตมาก่อนห้าคนต่อมาได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งขาดเพียงคนเดียวจึงจะครบสิบห้าคนตอนนั้นทีมงานมีพี่หมงพลเอกมงคลอัมพรพิสิทธิ์พี่แอดพลเอกธรรมรักษ์อิสรางกูลณอยุธยาอย่างพี่แอดนี่เก่งตอนนั้นเป็นพลตรีมี connection กับคนนั้นคนนี้เยอะมีพื้นฐานทางการเมืองพลเอกอภิชัยยังเล่าต่ออีกว่าต่อมาพลเอกสุนทรคงสมพงษ์โทรมาบอกว่าได้ชื่อเพิ่มมาอีกแล้วจึงขอให้พลเอกสุนทรนั่งรถมาเลยในคืนนั้นเพื่อที่จะรวบรวมรายชื่อให้ได้ครบก่อนส่งให้ประธานรัฐสภาในวันรุ่งขึ้นและคนสุดท้ายที่ได้ชื่อมาคือนายชัยชิดชอบ เราจึงมีการไปดึงเอาออกจากพรรคนั้นห้าคนพรรคนี้สามคนบางสองคนบ้างก็จะหาว่าพวกนี้รับเงินความจริงไม่ใช่เพียงแต่ขู่ถ้าไม่เซ็นให้วันอภิปรายไม่ไว้วางใจเขายุบสภาต้องเลือกตั้งใหม่เพิ่งเลือกเข้ามาและป่ายุบสภาบ่อยสสกลัวตรงนี้ยุบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่เซ็นก็แค่นั้นแหละ ส่วนกำนันชัยชิดชอบนั้นลวดลายมากต้องให้พิมพ์ใหม่ให้เหมือนต้องให้นายเนวินมาพิมพ์ให้ มันก็เมาเหมือนพ่อนุ่งกางเกงนอนอยู่ก็ร่างให้พิมพ์ตรงนั้นแหละพิมพ์เสร็จแล้วลืมใส่ก๊อปปี้อีกอ้าววิ่งไปถ่ายเอกสารมาสว่างหกโมงเช้าแล้วเสร็จแล้ววิ่งออกมารถมันติดพี่ก็เปิดหวอวิ่งไฟแวบๆมาถึงสภาตอนนั้นคุณชวนเป็นประธานสภาท่านก็ดึงได้หน่อยนึงยังไม่รีบไปนั่งผู้แทนมาครบก่อนก็เฉียดฉิวการรอดพ้นจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยวิธีการไม่สะอาดนั้นยิ่งทำให้ผู้คนโกรธแค้นพลเอกเปรมมากขึ้นนายธีรยุทธ บุญมีอดีตผู้นำนักศึกษาในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลามีบทบาทเปิดในการเคลื่อนไหวผ่านธีรยุทธโพเพื่อสร้างกระแสสังคมให้เบื่อป๋าเซ็งเปรม เมื่อเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด รัฐนาวาเปรมห้าก็ถึงคราวจบลงเร็วกว่าที่คาดเมื่อการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พิจารณาร่างพรบลิขสิทธิ์แม้ว่ารัฐบาลจะชนะด้วยคะแนนเสียง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แต่กลุ่ม สิบ มกราซึ่งสังกัดประชาธิปัตย์กลับไปยกมือสนับสนุนฝ่ายค้านทำให้พลเอกเปรมโกรธมากจึงยุบสภาอีกครั้งเห็นไหมมันเป็นธรรมชาติประชาธิปัตย์เขาตรงนี้ถ้าอยากอ่านละเอียดคลิกไปเว็บ ดี วัน โอ วัน World สรุปประชาธิปัตย์พรรคร่วมก็รอยโครอยเกวียนไม่เปลี่ยนไปจากนี้หรอก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ